สวัสดีครับเหล่าแฟนคลับซากาโมโตะเดย์ทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาทำตัวเต็มเกี่ยวกับซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ใช่ปะซึ่งก่อนหน้านี้เราทำ spoil ไปแล้วคร่าวๆนะครับคือรู้รายละเอียดแล้วในวันนี้เราจะมาดูกันซิว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันพูดอะไรใส่กันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วถ้าใครอยากหาอ่านนะครับก็สามารถหาอ่านได้ที่แอปมังงะพัดเลยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจัดกันเลยเปิดมานะครับโกซูนะครับเขาได้พูดขึ้นมาเลยว่ามาเพิ่มแรงดันไฟฟ้าขึ้นกันหน่อยดีกว่าไหมซึ่งตอนนี้เขาอยู่บนรถเขานะนั่นก็คือมีตอเลสแล้วก็ธนาบตะด้วยนะครับตัดมาที่ชินแล้วก็คินดากะคินดากะเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าพริบตาเดียวเนี่ยก็ห้ามประมาทนะชินซึ่งชินเนี่ยเขารับรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเก่งระดับปีศาจกันทุกคนเลยใช่ปะจากนั้นนะครับชินแล้วก็คินดากะนะครับมันจะอยู่บนรถที่เป็นรถดับเพลิงก็แล้วกันแต่มันมีกระเช้าด้วยนะครับมันก็เลยเลื่อนกระเช้าเนี่ยมาโจมตีใส่พวกตอเลสใช่ปะที่รถของมันซึ่งไอ้ตอเลสเนี่ยหลบได้แล้วเขาก็เลยฝากให้ธนวัตะขับรถต่อนะครับและหลังจากนั้นพวกเขาก็มาลุมมาตุ้มอยู่ตรงชินใช่ป่ะซึ่งก็ขึ้นมาทั้งสองคนเลยนะตอเลสเนี่ยจะเจอชินนะครับมาถึงเขาก็พ่นแรงดันทรายใส่ชินเลยนะแต่ชินหลบได้คินดากะเนี่ยเขาจะเจอโกซูนะครับผมซึ่งโกซูเนี่ยเขาได้โจมตีใส่คินดากะใช่ป่ะตัวของคินดากะเนี่ยเขาก็นึกในใจว่าสำหรับเราที่เพิ่งกลับมาได้ไม่นานเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือเอาเรื่องเลยฮะแล้วก็หันไปมองที่รถของสกาโมโตะว่ารีบฟื้นขึ้นมาสักทีสิฟ้าสกาโมโตะโกซูนะครับเขาก็ได้มีการโจมตีใส่คินดากะอีกรอบนึงแล้วเขาก็ได้บอกว่ามัวลอกแลกอะไรอยู่ได้ล่ะตะลุงแล้วก็โจมตีใส่ด้วยแรงดันไฟฟ้าของเขานะครับหลังจากนั้นก็จะเห็นว่าสายฟ้าเนี่ยช็อตใส่คินดากะแบบว่ารุนแรงเลยจนคินดากะเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็ตกรถไปเลยนะครับหลังจากนั้นชินเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ใช่ปะก็พยายามเรียกว่าเฮ้ยคินดากะเป็นไรหรือเปล่าโกซูเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเสร็จไปหนึ่งตัวหลังจากที่สถานการณ์การต่อสู้ของชินแล้วก็คินดากะเนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับฉากเนี่ยมันจะตัดมาที่บอยแล้วก็อู้ถังที่ขับรถของสกาโมโตะอยู่ข้างหน้าใช่ปะบอยเนี่ยมองกระจกหลังแล้วแล้วก็พอที่จะเห็นเหตุการณ์นะครับบอยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกไปร่วมสู้ด้วยอีกคนนะอู้ถังมาขับรถแทนทีอู้ถังเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันขับรถไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้มีใบขับขี่ซึ่งบอยบอกว่าหืมมึงพูดบ้าอะไรออกมาเนี่ยจากนั้นนะครับคุณเอาอีเนี่ยเขาเปิดประตูมาเลยแล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยขับให้เองซึ่งบอยก็เลยบอกว่าโอ้โหต้องอย่างนี้สิถึงจะสมกับเป็นเมียของสกาโมโตะซึ่งหลังจากที่คุณเอาอีเนี่ยเขาเสนอตัวแล้วเขาก็แงะขึ้นมาดูบัตรของตัวเองนะครับเขาก็เลยรู้ว่าบัตรเขาเนี่ยหมดอายุไปแล้วนะครับแล้วเขาก็เลยบอกว่าจะทำไงดีล่ะต้องไปที่ขนส่งอีกแล้วงั้นเหรอซึ่งหลังจากนั้นเราจะได้เห็นฮานะเนี่ยมาเรียกว่าแม่จ๋าพอเรียกว่าแม่จ๋าเนี่ยบอยเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บแค้นในตัวเองนะครับว่าบัดซบเอ้ยพวกพ้องเนี่ยกำลังตกอยู่ที่นั่งลำบากแต่ฉันเนี่ยกลับไม่มีปัญญาทำอะไรได้บ้างเลยหรอฟะเนี่ยหลังจากที่บอยเนี่ยกำลังอารัมภบทนะครับกับตัวเองว่าไม่สามารถช่วยเหลือพวกชินแล้วก็สกาโมโตได้ใช่ปะก็มีคนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าฉันมีนะคะใบขับขี่นะซึ่งก็เป็นอาตาลินะครับก็เป็นหมอดูประจำสมาพันธ์แหละเนาะพอหลังจากที่อาตาลิบอกว่ามีใบขับขี่ปุ๊บฉากก็จะตัดมาที่การต่อสู้อีกแล้วซึ่งตอนนี้ชินกำลังโดนลุมอยู่นะครับจากทั้งไอตอเลสแล้วก็โก ซูเลยใช่ไหมซึ่งตัวของโกซูเนี่ยมายืนอยู่ต่อหน้าชินใช่ป่ะชินมันก็ไม่มีทางจะสู้และโกซูมันก็เลยถามว่าฉันละประหลาดใจชะมัดเลยทำไมพวกแกเนี่ยถึงต้องปกป้องซากาโมโตะถึงขนาดนั้นด้วยฟะไอ้เจ้าเด็กน้อยซึ่งตัวของชินก็เลยบอกว่าพวกแกเองต่างหากมั้งที่น่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่งั้นหรอโกซูเนี่ยมันก็เลยบอกว่าฮะแกหมายความว่ายังไงวะไอ้เด็กบ้าซึ่งชินก็เลยสวนกลับไปว่ากลัวใช่ไหมล่ะว่าคุณซากาโมโตะเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาซึ่งโกซูเนี่ยมันก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้กลัวนี่หว่าเพราะว่าพวกเราเนี่ยเล่นงานไอ้หมอนั่นจนยับเยินมาแล้วหนึ่งรอบนะแกก็น่าจะจำได้ซึ่งชินก็เลยบอกว่าเอ้ามันเป็นอย่างนั้นเหรอถ้างั้นพวกแกก็ไม่เห็นจะต้องมาสนใจเลยนี่หว่าที่ไล่ตามฆ่ากันเอาเป็นเอาตายขนาดนี้เนี่ยคงจะรู้ตัวกันแล้วสิว่าถ้าคุณซากาโมโตะเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาพเต็มร้อยเนี่ยจะน่ากลัวแค่ไหนโกซูเนี่ยมันก็เลยบอกว่าโคตรหงุดหงิดเลยว่ะแกนี่มันเด็กเปรตจริงๆหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มโจมตีใส่ชินนะครับหลังจากที่ตัวของโกซูเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ชินใช่ปะบอยเนี่ยพุ่งมาช่วยพอดีเลยนะครับแล้วเขาก็เลยบอกฮาร์ดบอยแล้วก็ต่อยไปนะครับแต่ตัวของโกซูเนี่ยมันก็ป้องกันได้ปกตินะครับไม่ได้มีแบบบาดเจ็บอะไรมากมายเนาะมันก็บอกว่าเอ้ามีพวกพ้องมาช่วยงั้นเหรอชินเองเนี่ยพอเห็นว่าบอยมาช่วยชินก็เลยบอกว่าบอยนายมาแบบนี้แล้วรถล่ะบอยเขาก็เลยสวนกลับมาเลยว่าอัตาลิช่วยขับแทนแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกซึ่งชินก็เลยบอกฮะนายพูดว่าไงนะอัตาลิเนี่ยนะจะไม่เป็นไรแน่หรอเพราะว่าตอนนี้เยนั่นดวงซวยระดับภัยพิบัติอยู่ไม่ใช่งั้นหรอก็จะตัดฉากมาที่อัตาลินะครับคือจับพวงมาลัยปุ๊บเขาบอกว่าไปแล้วนะคะพอจับได้ไม่ทันไรนะครับยางนี่คือแตกสี่ล้อเลยรถของซากาโมโตะนะคือรถเหวี่ยงหมุนแบบสะบัดเลยนะครับอู้ถังเลยบอกว่ายางระเบิดสี่ล้อเลยเหรอวะเนี่ยหลังจากนั้นนะครับรถก็เกิดพลิกคว่ำใช่ปะคือคนในรถนี่หมุนแบบว่าเป็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับตอเลสเนี่ยก็เลือกที่จะกลับมาที่รถธนบตะขับรถแบบชิลฮัมเพลงไปด้วยตอเลสก็เลยบอกว่าเองนี่อารมณ์ดีจังเลยนะสถานการณ์ดูบ้างสิซึ่งโกซูเนี่ยมันก็กลับมาด้วยนะครับมันก็เลยถามว่าทำไมถึงถอยเอาตอนนี้ล่ะตอเลสซึ่งตอเลสเขาเลยอธิบายว่าอย่าไปอยู่ใกล้เยหนูนั่นจะดีกว่านะ sense ในนักเดิมพันของฉันเนี่ยมันบอกมาว่าเยนั่นเนี่ยมันดวงซวยสุดๆเลยซึ่งรถของซากาโมโตะเนี่ยคว่ำลงใช่ป่ะอัตาลิเนี่ยคือกระเด็นออกมาพร้อมพวงมาลัยเลยนะครับตัวของคุณอาอีแล้วก็ฮานะเนี่ยก็พยายามเรียกอัตาลิหรือว่าพยายามช่วยแล้วแต่มันช่วยไม่ทันจนมันกระเด็นมาถึงรถไอตอเลสอ่ะพอมันกระเด็นมาถึงมันก็เลยบอกว่าสงสัยฉันเนี่ยจะดวงถึงฆาตก็วันนี้แหละค่ะซึ่งตัวของโกซูเนี่ยมันก็เลยถามไปว่าทำไมกันล่ะตอเลสก็พยายามด่าว่าเฮ้ยไอ้งั่งเอ้ยทำบ้าอะไรของเองอ่ะอย่ามามัวแต่คุยดิรีบๆเชือดมันทิ้งสิว่าโกซูเนี่ยมันก็เลยบอกว่าลนลานอะไรของนายเนี่ยตอเลสตอเลสเนี่ยเขาเลยบอกว่าดวงซวยเนี่ยจะมาเยือนเราแล้วนะไอ้บ้ารีบๆฆ่ามันซะซึ่งโกซูเนี่ยเขาเลยบอกว่าฮะพูดบ้าอะไรของนายนะคำว่าดวงซวยสำหรับฉันมันคืออะไรกันล่ะนายตอบมาได้ไหมตอเลสเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าใครจะไปรู้กันฟ้าซึ่งต่อมาเราจะได้เห็นคนคนนึงเนี่ยโดดลงมาเลยนะครับแล้วก็มาตีเขาที่มือของโกซูเขาอย่างจังเลยนะซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือชิชิบะนะครับคือพอเขามาปุ๊บธนาบตะที่เป็นคนขับรถเนี่ยก็หันมามองใช่ปะโกซูเนี่ยมันก็พยายามบอกธนาบตะว่าให้เบรกรถเร็วนะครับแต่ยังไม่ทันพูดจบเลยอยู่ๆรถก็ดูเหมือนจะถูกหั่นเลยนะครับคนที่หั่นเนี่ยก็คือโอซารางิแต่เขาเนี่ยดันพูดออกมาว่า ดันพลาดซะได้ขอโทษนะคุณชิชิบะซึ่งตัวของชิชิบะเนี่ยก็เลยบอกว่ากูเนี่ยมาเอาคืนพวกมึงแล้วไอ้เวรตะไลแล้วก็จบไปนะครับสำหรับในตอนนี้ก็อย่างที่เราบอกไปว่าการที่เขามาเอาคืนเนี่ยมันด้วยเหตุผลอะไรซึ่งเราบอกไปในคลิปสปอยแล้วซึ่งเราจะไม่มาพูดซ้ำเนาะเผื่อคนดูคลิปนั้นมาดูคลิปนี้ต่อเนี่ยเขาจะได้ไม่เบื่อนะครับก็อย่างที่เราบอกไปมันก็เป็นประมาณนั้นเลยส่วนในตอนนี้เนี่ยที่เราจะพูดคุยหลังจากนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของซากาโมโตะว่าหลังจากนี้จะไปยังไงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยยางแตกแล้วก็เกิดพลิกคว่ำใช่ป่ะเสียหายค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับรวมถึงศัตรูเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับออเดอร์ถึงสามคนนะครับแน่นอนว่าออเดอร์เก่ามาช่วยแล้วสองคนก็น่าจะตึงมือได้สองคนใช่ป่ะแต่อีกคนนึงเนี่ยใครจะเป็นคนตึงนะครับคินดากะเนี่ยถูกโจมตีไปแล้วใช่ป่ะตกรถไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่าส่วนชินเนี่ยก็ถ้าต่อสู้เนี่ยก็น่าจะถ่วงเวลาได้แต่อาจจะไม่ถึงขั้นชนะพวกนี้หรอกแต่ก็ไม่แน่นะเผื่อชินมันอาจจะพัฒนาตัวเองถึงขั้นที่เอาชนะไอ้พวกนี้ได้คนหนึ่งก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีคนมาแบ่งแรงไปแล้วสองคนนั่นก็คือชิชิบะแล้วก็โอซารางิก็เดี๋ยวเรามารอดูตอนหน้าว่าชะตากรรมของคุณซากาโมโตะที่ดูทุลักทุเลแบบสุดๆแบบนี้มันจะไปถึง เจ ซี ซี หรือจะไปถึงที่ปลอดภัยได้ยังไงนะครับเพราะว่าทางด้าน เจ ซี ซี เองก็ยังมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกอยู่เหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยเกี่ยวกับซากาโมโตะเดย์ในตอนที่สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกันละกันไปไว้